สวัสดีครับพี่น้องนักพัฒนาทุกคนนะครับในจากตัวช่องของ DAYDEV นะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ได้ทำการเพิ่มเป็นสปอนเซอร์ให้หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็รายได้หลักๆก็เริ่มกลับเข้ามาในส่วนที่เป็น channel ละก็มีความที่แบบชื่นอกชื่นใจมากขึ้นนะครับผมวันนี้ก็เลยทำซีรีส์ของคนที่อยากจะลองออกแบบตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า WebXR ครับผมหมายความว่าถ้าเรามีตัว Mobile Technology นะครับก็คือตัวที่เป็นแบบ Mobile VR นะครับก็คือ มือถือ 1 เครื่องที่มีระบบเซนเซอร์ gyroscope เนี่ยก็สามารถ toggle โหมดนี้นะครับแล้วก็สวมเข้ากับแว่นตัว VR box นะครับหรือตัว cardboard อะไรก็ตามเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้นะผมใช้ joystick Bluetooth หน่อยคนที่ไม่มี VR ก็สามารถใช้ control พื้นฐาน WASD แล้วก็เมาส์คลิกนะครับและก็คนที่ มีฐานะหน่อยเนาะแต่จริงๆมันก็ถูกกว่ามือถือหลายเครื่องแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า แว่นตา Oculus นะครับตัว Oculus Quest 2 ปัจจุบันก็เต็มตลาดเลยนะฮะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับก็ถูกกว่ามือถือหลายๆเครื่องนะฮะถูกกว่าการเติมเงินไป ซื้อไอเทมในเกมของใครบางคนอีกนะครับตรงนี้ครับผมก็อาจจะเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่จะมาตอบโจทย์เราในเรื่องที่เราสามารถที่จะใช้ตัวรูปแบบของอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถเข้ามาอยู่ในโลกเสมือนได้เช่นเดียวกันครับผมทีนี้เนื่องจากผมจะเล่นตัว Twitter เป็นหลักแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในตัวกลุ่มของนักพัฒนาอิสระหรือ Indie Dev นะครับผมก็ถูกแนะนำให้มารู้จักตัว Engine ตัวหนึ่งนะครับผมเป็นเกม Engine ไม่ดิต้องพูดว่าเป็น Web XR Engine นะครับผมชื่อว่า Wonderland Engine ครับโอ้ชื่อแบบ Wonderland เลยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะคือตัว Editor Tool ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายผสมผสานระหว่างตัว Unity Game Engine กับ Godot Engine นะครับผมใครไม่เคยใช้ Godot เนี่ยมีบทเรียนอยู่ในช่องของเราอยู่เหมือนกันครับผมทีนี้กลับมาดูในส่วนของคำแนะนำคือเริ่มมีคนมาแนะนำแบบว่าเฮ้ยตอนนี้เห็นงานของนายทำ WebXR เนี่ยมันแจ๋วมากเลยนะก็รู้สึกว่าอยากจะให้ลองใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Wonderland Engine หน่อยไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย Wonderland Engine เหรอคนนี้เสร็จปุ๊บผมทำตัวเจ้าเกม Fit and Punch XR เนี่ยแล้วก็ทาง Engineer นะครับของ Oculus เนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ยเจ้าเกมตัวนี้จะต้องขึ้นไปบนฟีเจอร์ของ Oculus ป่ะช่วยปรับ performance ให้หน่อยมันก็พยายามคุยและปรับกันเรื่อยๆผมก็บังเอิญก็จะมีการถูกแชร์มากนะครับถูกแชร์หรือ mention เนี่ยเกี่ยวกับตัวเกมของผมเนี่ยจะค่อนข้างถูกแชร์และ mention เยอะมากเลยใน Twitter นะครับอย่างเช่นตัวฝั่งของ นักพัฒนาที่เป็นแบบเขากำลังเล่น VR อยู่แล้วก็มีแบบเขาแนะนำว่าเอ้ยไอเกม Fit and Punch XR ที่เป็นของ DayDev เนี่ยที่ทำไว้ใน Indie Game เนี่ยทำได้ดีนะแล้วคนก็ตามมาเยอะนะครับก็ทำให้ตัว คลิปตัวนี้ถูกดูเยอะขึ้น ปรากฏว่าก็มีคนมาคอมเมนต์หนึ่งคนครับผม เขามาคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันเจ๋งมากเลย ลองใช้ตัว Wonderland Engine หรือยังเนี่ยมารอมาป้ายยาผมนะครับ ผมก็เลยลองรู้สึกว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับผมเดี๋ยวลองรีวิวกัน ผมก็เลยเริ่มต้นที่เป็นซีรีส์ของตอนที่ 1 เลยนะครับ ของตัวการทำตัวเจ้าชื่อว่า Wonderland Engine นะครับซีรีส์นี้ก็อาจจะไม่ได้มีความชำนาญหรือคล่องแคล่วอะไรมากนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอาจจะเป็นการเปิด map ไปด้วยกันทีเดียวเลยนะครับ ผมว่าจะทำยังไงบ้างครับ ผมก็จะพยายามเอามาลงเป็นซีรีส์ยาวๆให้นะครับผม แต่หลังจากที่ลองรีวิวดูบ้างแล้วนะครับ ค่อนข้างเบาและก็ง่ายประมาณหนึ่งเลยครับผม ลองไปดูนะฮะการเริ่มต้นเนี่ย document ผมยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงนะ แต่ผมไปรีวิวตัว document ตัว tutorial ตัว JavaScript API นะครับ ภาษาที่ใช้เป็นหลักๆ คือภาษา JavaScript นะครับ ก็ดูแล้วมันก็จะบอกขั้นตอนแบบ switching scene การเปลี่ยนซีนเป็นยังไง create texture ยังไง spawning object ให้มัน spawning แล้วก็อ่ะหมดแล้วเหรอวะ เฮ้ย tutorial มีแค่นี้จริงเหรอ ก็มันก็จริงอะฮะ ก็คือเหมือนกับตัวเขาเองก็เพิ่งจะเริ่ม เหมือนกับตัว product นี้นะฮะก็เพิ่งจะเริ่มนะครับ แต่ด้วยความที่ถ้าเกิดใครที่เขียนเว็บเป็นเว็บไซต์อยู่แล้ว เขียนพวก React Native พวกอะไรอยู่แล้ว ตัวหลังบ้านมันเป็น JavaScript หรือ programming เป็น JavaScript โอ้สบายเลย ถ้าใครที่แบบเขียนตัว JavaScript อยู่แล้วนะครับ library ของมันก็เรียกเขาเรียกว่า WL เป็น library หลักนะผมเป็น WL เป็น JavaScript ที่ไป control เรื่องของ Canvas เรื่องของตัว XR Session เรื่องของ DOM มันจะมีตัวเนี่ย Canvas ต่างๆเนี่ยมาให้เราดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสบายสบายกว่า C Sharp นิดนึงนะฮะเนื่องจากมันเป็น JavaScript นั่นเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงได้เร็วไงนะครับผม Showcase ก็พอไปดูแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็ง่ายนะครับ แต่ tutorial มันน้อยไปนิดนึงอะเนาะ มันก็เลยทำว่า เออ อาจจะต้องดู showcase แล้วลองอาจจะต้องดูที่โปรเจกต์แล้วก็ไปดูซิว่าไอ้สคริปต์โปรเจกต์ยังไง แต่เนื่องจากเป็น Wonderland เนี่ย ข้อดีของมันนอกจากเป็น VR เนาะ มันเป็น AR ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ย Console VR เนี่ย เดี๋ยวเราได้ใช้ในคลิปหน้าแน่นอน มั่นใจว่าได้ใช้ในคลิปหน้าแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาเริ่มต้นกันดีกว่าครับว่าจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับผม ก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows เนาะ หลังๆมาเริ่มไม่ค่อยได้ใช้ Mac แล้วนะครับ ผมก็จะโหลดตัว installer นะครับ ก็ใช้เวลาโหลดประมาณ1 30 เมกนะครับ 30 เมกแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็กด next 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 ไปเรื่อยๆเลยครับผม พอกด next ไปเรื่อยๆแล้ว เมื่อติดตั้งแล้วเราจะไปค้นหาคำว่า Wonderland Editor นะครับ Wonderland Editor นะฮะ มันก็จะเปิดตัว มั่นใจว่ามันเป็นตัวของ Node นะครับ เราจะ new project แล้วกันนะครับ new project ของเราชื่อว่าอะไรดีtutorial แรกของเราคือ VR controller อะไรกัน VR controller แหละคำนี้แหละนะครับ path use default ไหม use default เอาออกนะครับ เราจะเปลี่ยนตำแหน่งมันนิดนึง ผมชอบเก็บไว้ที่ document นะครับ งานจะได้อยู่ที่นี่ให้หมดเลย ได้ซีผมเหลือไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ก็ประมาณนั้น new folder ขึ้นมาเลย WebXR เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไป new อีก A1 นะครับ เราจะเริ่มที่ A1 นะครับ กด save เลยครับผม template เลือกแบบไหนดีนะครับผม มั่นใจว่าเลือกแบบ VR ก่อนแล้วกันนะฮะเอาปลอดภัยไปก่อนนะครับ เลือก template เป็นแบบ VR ก่อนเนาะนะครับ เตรียมอุปกรณ์ Oculus Quest ให้เรียบร้อยนะครับผมเราลอง create ดูครับผม โอ้โหโคตรเร็วเลยนะฮะ เร็วมากนะครับ ตัว Editor ก็คล้ายๆกันครับ ก็คือจิ้ม Editor นี่คือมือเนาะเนี่ยมือ แล้วก็จะเห็น Player นะครับ นี่คือ Scene Outline นะครับ Scene Outline Scene Outline ก็เปรียบเสมือนกับเขาเรียกว่า Hierarchy แหละ การเรียงว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงครับผม มันก็จะมี tag space ก็จะมาดูที่ Inspector หรือ Property ของมันนะครับกางออกมา Active ถ้าปิดก็จะลบซ่อนไม่ใช่ดิซ่อนนะครับตำแหน่งนี้ก็ transformation ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม add component device orientation เนาะปรับ orientation ได้ finger cursor เป็นชี้ที่นิ้วได้ มี physics มี mesh มี light แสง collision VR mode active video texture โอ้มี video texture ด้วยนะครับ มี teleport mouse look ทุกอย่าง โอ้เดี๋ยวเรามันได้เล่นกันยาวๆแน่นอนนะครับผมตรงนี้ panel มีอะไรบ้าง ขอดูที่ panel ก็คือตรงนี้ อ๋อ panel คือเจ้ากรอบตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็น light นะตอนนี้ light จริงๆด้วย light lighting นะครับ ขออนุญาตจัดแสงให้มันใหม่หน่อยนิดนึงนะครับผม ดู property ของมัน เปลี่ยนแสงของมันเป็นสีออกเหลืองๆ ว้าว นะครับ lighting แดงๆเหลืองๆประมาณนี้ฟ้าแล้วกันประมาณนี้นะครับ lighting scale continuous Euler หมุนตัวมันเอง เดี๋ยวก่อนอ๋อโอเค ไม่มีปัญหาอะไร โฟลเดอร์ที่มีก็คือตัว project folder นะครับไอ้ project file ก็คือตัว VR controller นะครับ static ก็คือพวก sound effect อ๋อ เสียงคลิก unclick โอเค ดูด้านนี้ค่อนข้างเหมือน Unity มากกว่าไม่เหมือน Godot ละนะครับ เหมือน Unity button glb นี่คือ model glb คือ model file นะครับ button น่าจะเป็นตัวนี้ นี่ button อยู่นี่ ซูมเข้าไป อ๋อ scroll ซูมเข้าไป เลื่อน plane ยังไงเอ่ย อ๋อ เลื่อนยากด้วย กดคลิกแล้วเลื่อนนะฮะ กดคลิกขวาแล้วหมุนเอานะครับ แต่อย่างหนึ่งคือกดคลิกขวาแล้วหมุนนะครับ คลิกขวาแล้วหมุน ถ้าจะเลื่อนให้กดคลิกขวาแล้วกด W ก็จะพุ่งไปข้างหน้า S นะฮะ กด W เองจะไม่ไปนะครับ ต้องกดคลิกขวาค้างไว้แล้วเลื่อน W A S D โอเค ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะฮะ คลิกซ้ายเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ขอลองเทคฟิสิกส์ของมันหน่อยนะ Physics add component ผมจะเพิ่ม Physics เข้ามานะครับ เป็น Sphere Radius Trigger Gravity มีผล โอเคนะครับ ดังนั้นตัวอย่างของงานนี้ก็น่าจะเล่นอยู่ประมาณนี้ง่ายๆเลย ส่วนมือผมขอไปดูที่ Player ก่อนนะครับ Track Space Track Space เป็น non VR ก็จะเป็น view ใช้เมาส์ look ได้นะครับ ถ้าเกิดเราปิดแล้วก็กด Active บอกก็จะใช้เมาส์ look ไม่ได้นั่นเองครับผม และก็ Cursor ใช้ Cursor เมาส์ได้เช่นกันครับผม eye left eye right อ๋อ ตัว VR มันจะมีอย่างนี้ให้นะครับ มันจะเซตค่านี้ให้นะครับ eye left eye right นะครับ ด้านตาด้านซ้ายตาด้านขวา controller มันจะมีให้ อ๋อ เข้าใจละนะครับผม controller ก็คือมันจะดู mesh ของมันเนี่ย mesh มันคือ controller ไปดูก่อนอยู่ที่ไหนเลยน่าจะเป็น hand Controller นี่ไง Controller Touch นะครับ ตัวนี้ left right นะครับ left กับ right นะครับ ลองเปลี่ยนได้ไหม Material Mesh ก็คือไฟล์นี้เนาะ มันก็จะมี controller โอ้มีหลายอันเลย เป็น hand left hand right ได้ เดี๋ยวเราลองใช้ controller ก่อนนะครับ ว่าการ test ยังไงนะครับผม ก็วิธีการ test กด play เลยครับผม กด play เลย มันก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ว้าว นะครับ เบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้ว แน่นอนว่าถ้าเจอหน้าจออย่างนี้ กด toggle VR นะครับ แล้วก็ต้อง more tools นะครับ แล้วก็ไปที่ developer tools นะครับ เนื่องจากผมลงตัวคลิปที่ผมเคยสอนไปแล้ว เมื่อไม่รู้คลิปไหนนะ WebXR API Emulator ครับ เราต้องเปิด WebXR ครับ มันจะจำลองนี่มาละ Joy Controller Stick ของเรานะครับ ไหนดูซิหมุนเอียงจอยชี้ได้ด้วยนะครับ กด Squeeze Button นะครับ อันนี้ right เนาะไม่ใช่ดิ left ตรงนี้ Squeeze กดไม่มีอะไรนะครับ กล้องก็โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโอเค ถ้า test อย่างนี้ไม่มันหรอกผมว่าไป test ในตัว VR ดีกว่า ปัญหาคือมันเป็น localhost 8080 ครับ มัน test ลำบากนิดนึง จริงๆ มันมีวิธีนะฮะ ใช้ตัว Firefox แล้วก็ใช้ Remote Debugger เสียบสาย USB เข้ากับแว่นนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้ผมขี้เกียจโหลดนะฮะ ผมก็จะใช้ตัว FileZilla แล้วกันครับผม ตัว FileZilla ผมก็จะเปิดตัว FileZilla ขึ้นมา ผม connect ไปที่ตัวเว็บไซต์ hosting ของเรา ผมมีเว็บไซต์ JDevTech เป็น domain name ที่เอาไว้ทดสอบงาน จริงๆก็เอาไว้ส่งงานลูกค้าแหละนะครับ ผมก็จะโยนไปที่โฟลเดอร์ XR นะครับ ตรงนี้ก็นี่คือในโฟลเดอร์ XR จะไม่มีอะไรนะครับ ผมจะกลับไปที่ตัว Wonderland Engine นะครับ คลิกที่ Day 1 ของผมตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาไปที่ Show in Folder มันจะเป็นตัวโฟลเดอร์ Day 1 ของเราเข้าไปคลิกปุ๊บ ไอสิ่งที่มัน test อยู่ตอนนี้คือ deployment ครับ อยู่ในโฟลเดอร์ deploy นี่ deploy มันเป็น JavaScript หมดเลยครับผมเบาแน่นอน เลือกทั้งหมดนะครับ หรือจริงๆ ใช้วิธีนี้ครับ sample กด copy ครับ มาวางด้านซ้ายของ FTP แล้วก็ Control แล้วก็มาตรงนี้ Control A อัปโหลดขึ้นไปไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ขึ้นไปปล่อยไว้บนเซิร์ฟเวอร์นะฮะค่อนข้างจะเนี่ยเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วเราจะได้ test ที่ URL ของเรานะครับ ก็คือ daydev.tech/client/xr นะครับ โอเคได้แล้วนะครับผม ตอนนี้คือ test ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราก่อนเนาะ แล้วก็ใช้วิธีการเข้าไปในโหมดนะครับ VR แล้วก็อันนี้คือใช้ได้แล้วแหละบนเซิร์ฟเวอร์ ทีนี้เราจะเข้าผ่านตัวแว่น Oculus ของเราครับผม ตรงนี้
ตอนนี้ผมก็จะเริ่มอัดนะครับ ผมจะไปที่ตัวเบราว์เซอร์เนาะเนี่ยเบราว์เซอร์นะครับ พอถึงเบราว์เซอร์แล้วเราจะเข้าไปที่ DAYDEV Tech นะครับ slash client แล้วก็เลือก XR แล้วกันนะครับ เนื่องจากตัวโฟลเดอร์ของผมอยู่ที่นี่ครับผม เมื่อเข้ามาแล้วมันจะถามบอกประสบการณ์ของมัน เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าหมดอ๋อที่ VR มันก็ครับผมพิมพ์ที่ปุ่ม ตัวปุ่มที่เป็นตัวจอยสติ๊กสามารถ teleport ได้นะครับ โดยเบื้องต้น teleport สี่เหลี่ยมวงกลมนี้ไม่ร่วงไว้เฮ้ย หมุนนะครับ ไปหันหน้ามาทางนี้นะครับ อ๋อค่อนข้างใช้งานง่ายนะฮะแล้วก็ชี้แล้วก็เลือกนะครับ เราก็จะเห็นว่าการจัดแสงถามว่าแสงดีไหมนะฮะแสงสีฟ้าก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ การ control ระยะไกลใช้ได้นะครับ เป็นไงฮะก็จะเห็นว่านี่คือการ ทำ WebXR ง่ายๆนะครับ ด้วย เจ้าตัว Wonderland Engine นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ test คือโยนขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ test ได้เลยครับผม นี่คือตัวอย่างง่ายๆที่เราจะลองใช้กันนะครับผม บทเรียนต่อไปเดี๋ยวเรามาลองเล่นกับเจ้าตัว Wonderland Engine ตัวนี้อีกนะครับ ว่าเราจะมีอะไรเล่นกับมันได้มากกว่านี้ไหมครับผม